สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WutChaiRealLife ในวันนี้เราพาน้องไปเติมแบตไปชาร์จแบตที่ปั๊ม ปตท.ที่สถานี EV Station Plus นะครับ รถยนต์รุ่นนี้เป็นรถยนต์ใช้พลังงานไฟฟ้า XPENG G6 Long Range Rear Wheel Drive นะครับ ตอนนี้เราถอยรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาหัวชาร์จเสียบเข้าไป ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะครับ เจ้า XPENG G6 นี้ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้ามอเตอร์เดี่ยว บนล้อคู่หลัง ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 285 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 440 นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน NMC ใช้เทคโนโลยีของแบตเตอรี่แรงดัน 800 โวลต์ บรรจุพลังงาน 87.5 กิโลวัตต์ รองรับการชาร์จด้วยไฟฟ้ากระแสตรง DC Fast Charge 280 กิโลวัตต์ สามารถทำอัตราความเร็วได้ 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา 6.2 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 200 กิโลเมตร ชาร์จแบตเต็มวิ่งได้ระยะทาง 750 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP นอกจากนั้นสามารถรองรับการชาร์จไฟแบบ AC ชาร์จแบตได้เต็มจาก 5 ถึง 100% ภายในเวลา 9.5 ชั่วโมง ตอนนี้ชาร์จแบตได้ 41% ได้ไฟฟ้าเข้า 1.8 กิโลวัตต์ ระยะเวลาชาร์จ 2 นาทีนะครับ จากที่เราตั้งไว้ให้ชาร์จแบตได้ 90% นะครับ ภายในเวลา 40 นาทีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งของรถรุ่นนี้ ที่สามารถรองรับการชาร์จไฟแบบ DC ที่ให้กำลังไฟ 10% ถึง 80% ในเวลา 20 นาที และยังมากับระบบจ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ภายนอก V2L ที่จ่ายกระแสไฟฟ้าขนาด 220 โวลต์ รถ XPENG G6 Long Range Rear Wheel Drive รุ่นนี้ราคา 1,599,000 บาทนะครับ กับการรับประกันตัวรถ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร และรับประกันแบตเตอรี่ 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตรนะครับ เรามาดูการชาร์จนะครับว่าตอนนี้เราสามารถชาร์จไฟได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ตอนนี้ มาดูกันนะครับ ตอนนี้เราชาร์จแบตได้ถึง 49% นะครับได้ไฟฟ้าเข้ามา 10.17 กิโลวัตต์ภายในระยะเวลา 11 นาทีเท่านั้นเองนะครับกำลังไฟฟ้าถือว่าชาร์จได้แรงมากเลยนะครับในตู้นี้ ขนาดตอนนี้เราแบ่งกันชาร์จกัน 2 คันด้วยนะครับ แรงดันไฟฟ้าเข้าแบตก็แรงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่มอนิเตอร์ที่ตู้ชาร์จนะครับว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มาดูกันนะครับ ตอนนี้เราได้มา 72% ไฟเข้า 31.91 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาภายใน 29 นาที เหลือเวลาชาร์จอีก 10 นาทีนะครับ เรากลับมาดูบนจอ TFT ภายในรถนะครับ ตอนนี้ได้ 75% เหลืออีก 9 นาทีในการชาร์จนะครับ และได้ระยะทาง 426.5 กิโลเมตรนะครับ ตอนแรกว่าจะชาร์จแค่ 90% นะครับ ตอนนี้ก็กลับมาชาร์จให้เต็ม 100% เลยนะครับ ใช้เวลาชาร์จเพิ่มอีก 15-20 นาทีก็สามารถชาร์จเต็มได้ 100% แล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะสามารถชาร์จเต็มแล้วได้ระยะทาง 570 กิโลเมตร เป๊ะๆเลยหรือไม่นะครับ มาดูกันนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาชาร์จ 20 นาทีนะครับแบตชาร์จได้ 85% นะครับ ตอนนี้ได้ระยะทางรวม 485 กิโลเมตรนะครับกำลังไฟอยู่ที่ 65.5 กิโลวัตต์ แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 631.9 โวลต์นะครับ และก็กระแสไฟอยู่ที่ 103.7 แอมแปร์นะครับ ระยะเวลาบวกเพิ่มของระยะทางได้ 558.8 กิโลเมตรนะครับ ถ้าเราดูตามเส้นกราฟเมื่อชาร์จได้ 85% ขึ้นไปนะครับกำลังไฟฟ้ากับกระแสไฟฟ้าก็จะลดลงตามลำดับ ส่วนแรงดันไฟฟ้าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้เหลือเวลา 13 นาทีชาร์จได้ 93% นะครับ
กำลังชาร์จใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ตอนนี้ 96% ระยะทางที่ได้สะสม 546.5 กิโลเมตร ตอนนี้ 20.8 กิโลวัตต์ 640 โวลต์ 99% ได้ 562 กิโล เต็ม 100% ได้ 570 WLTP ระยะทาง
ใส่ชาร์จออกก่อน
นะครับ
อ่านดูในแอป
นับเวลาเริ่มต้นชาร์จจนถึง 90% แล้วก็เพิ่มเวลาชาร์จจนถึงแบตเต็ม ได้ระยะทางได้ 570 กิโลเมตรตามแบตระบุไว้ตามมาตรฐาน WLTP นะครับ ผลสรุปในการชาร์จแบตในครั้งนี้ใช้เวลา 1 ชั่วโมงได้พลังงานเพิ่มขึ้นเป็น 59.4 กิโลวัตต์ ได้ระยะทาง 347 กิโลเมตร ใช้จ่ายเงินไป 429.66 บาทนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปช่อง WutChaiRealLife สวัสดีครับ